เมืองกรุงแท้ๆยังหาความปลอดภัยไม่ได้เลยสัมมาหาอะไรกับบ้านนอกไกลปืนเที่ยง คดีฆาตกรรมไม่มีว่างเว้นเป็นเพราะสันดานคนร้ายหรือสังคมบีบบังคับกันแน่ใครรู้ช่วยตอบที กระซวกพลุนสาวเสิร์ฟร้านอาหารกว่า10 แผลล้มคว่ำจมกองเลือดตายอนาถ ขณะกลับจากซื้อก๋วยเตี๋ยวมือมีดกระตุกสร้อยทองเป็นของแถมตำรวจสงสัยพรางคดี สอบพบผัวเก่าเมียน้อยเคยมีเรื่องบาดหมางถึงขั้นขู่อาฆาต เรื่องราวที่เกิดคดีสาวถูกสังหารเหี้ยมในครั้งนี้ มันเกิดขึ้นเมื่อเวลาดึกสงัดของคืนวันที่ 2 มกราคม 2530 ก่อนเวลา 4 นาฬิกาขณะนั้น ที่ร้านบริการซึ่งมีป้ายชื่อว่าร้านอาหารไพลิน ตั้งอยู่เยื้องโรงภาพยนตร์พหลโยธินรามา แขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพมหานคร และร้านดังกล่าวซึ่งมีนายปรีชาอายุ 25 ปีผู้รับหน้าที่เป็นเจ้าของร้านดูแลกิจการทั้งหมดหลังจากตั้งแต่ตอนหัวค่ำที่ได้เปิดบริการลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุนโดยเฉพาะยังอยู่ในช่วงของวันปีใหม่จึงได้มีลูกค้าเข้ามาให้การอุดหนุนอย่างแน่นขนาด ทำให้บรรดาพนักงานสาวๆภายในร้าน ต้องทำหน้าที่หนักขึ้นกว่าเดิม และกว่าจะปิดร้านได้เวลาก็ล่วงเลยเข้าตี 3ของวันใหม่เข้าไปแล้ววันนี้เป็นวันสิ้นเดือน หลังจากที่ปิดร้านแล้ว นายปรีชาก็ได้เรียกประชุมพนักงานเตรียมคิดเงินจ่ายเงินเดือนให้แก่พนักงานจึงทำให้หลายคนที่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยงานมาตั้งแต่ตอนหัวค่ำ ก็เริ่มกระปรี้กระเปร่าขึ้น และเกิดรอยยิ้มไอ้น้อยไอ้น้อย เอมันอยู่ไหนวะแต่รับเงินเดือนหรือเปล่า เสียงเรียกชื่อไอ้น้อยของนายปรีชาดังขึ้นเมื่อเงยหน้าไม่พบไอ้น้อย นั่นหมายถึงนางสมภารอายุ 30 ปีเศษซึ่งมีชื่อเล่นเรียกว่าน้อยพนักงานสาวจากจังหวัดร้อยเอ็ด ที่เพิ่งจะเข้ามาทำงานได้ประมาณ 6 เดือนเศษขณะนั้นเธอกำลังเก็บของใช้อยู่ภายในครัวหลังบ้าน เมื่อได้ยินเสียงร้องเรียกชื่อให้มารับเงินเดือนมีหรือใครจะไม่เอา จ๋าน้อยอยู่ในครัว อย่าเพิ่งใจร้อนสิพี่ฉันจะออกไปเดี๋ยวนี้แหละนางน้อยร้องขานด้วยเสียงอันหวานจ๋อย ก่อนจะก้าวเดินออกมาที่เคาน์เตอร์ หลังจากรับเงินเดือนเรียบร้อยแล้วนางน้อยก็เดินสวนกับนายบุญส่งหนุ่มเพิ่งจะแรกรุ่นวัย 20 ปีพนักงานคนหนึ่งภายในห้องอาหารดังกล่าว และนายบุญส่งก็เป็นสามีของนางน้อย ถึงแม้จะวัยต่างในอายุแต่ทั้งคู่ก็รักกันได้ดี เออน้อยประเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกซื้อข้าวซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินกันดีกว่านะ นายบุญส่งเขาร้องบอกนางน้อยขณะพากระเดินมาซุดตัวนั่งบนเก้าอี้นวมในร้าน นางน้อยก็ได้แต่พยักหน้ารับโดยไม่ได้พูดตอบโต้อะไรก่อนขยับตัวเพื่อเดินไปซื้อของกิน ดังที่ผัวรักต้องการ น้อยน้อย จะออกไปซื้อของเหรอพี่ฝากซื้อข้าวให้พ่อด้วยนะ เสียงร้องบอกของหนุ่มคนหนึ่งดังขึ้นตามหลัง นางน้อยหันไปมองแต่ก็ไม่พูดอะไรก็ได้แต่พยักหน้ารับ ก่อนจะก้าวเดินดุ่มๆลับตาไป เวลาผ่านไปอย่างเนิ่นนานนายบุญส่งผู้เป็นสามีและอีกหลายคน ที่นั่งคอยการกลับมาของนางน้อยพร้อมด้วยความหิว ที่เริ่มรู้สึกกระวนกระวาย เอ๊ะทำไมไอ้น้อยมันไปนานจังวะ ไปซื้อของแค่นี้เหมือนกับมันไปตายอย่างนั้นแหละเสียงบ่นออดแอดจากคนในกลุ่มที่รอคอยพูดดังออกมาอย่างคนอารมณ์เสียเฮ้ยเอ็งพูดน่าเกลียด ฝากไปซื้อให้กินแล้วยังจะมาพูดปากเสียอีกอย่างนี้มันน่าไหมล่ะ เสียงนายบุญส่งร้องตะโกนขึ้นโต้ตอบอย่างคนอารมณ์เสียที่ได้ยินเสียงบ่นขึ้นในทำนองปากเสีย เมียตนที่ไปซื้อของมาให้กินแล้วยังมาพูดแช่งให้ตายอีก ฝ่ายนางน้อย หลังจากที่ได้เดินมาซื้อของที่ตลาดโต้รุ่งแล้ว ก็รีบมุ่งหน้าเดินกลับร้านอย่างรวดเร็วเพราะขณะนั้นเวลามันดึกมากโขและในซอยที่จะเดินกลับร้านนั้นมันก็มืดแสนเปลี่ยว ยิ่งมาคนเดียวด้วยมันก็เลยเพิ่มความน่ากลัวขึ้นไม่น้อยแต่นางน้อย ถือว่าอยู่ในย่านแถวนี้มานานหลายเดือนแล้ว และใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ ก็เลยทำให้คลายความกังวลลงได้บ้างขณะที่นางน้อยเดินลงมาจากสะพานลอยเพื่อจะเลี้ยวเข้ามุมมืดนางน้อยก็ต้องสะดุ้งชะงักอย่างสุดตัวเมื่อเงาดำในมุมมืดขยื่นพลิ้วกายออกมาดุจเงาปีศาจร้ายมันกระโดดเข้าล็อกคอนางน้อยหมับ วัตถุอันขาววาววับในมือของมันชูขึ้นเหมือนขู่กำชับไม่ให้นางน้อยขัดขืนและด้วยความตกใจ นางน้อยจึงพยายามดิ้นรนขัดขืนอย่างสุดตัวแต่จะเป็นด้วยความอำมหิตหรือการจงใจก็เหลือจะเดาวัตถุวาววับในมือของมัน ถูกกระชากกรีดลงไปที่ร่างอันขาวผ่องของนางน้อยอย่างแรง ของเหลวสีแดงพุ่งกระฉูดออกมาทันทีด้วยความเจ็บปวดที่นางน้อยได้รับในครั้งแรกแม้จะมากมายก็ตามแต่ด้วยแรงเฮือกสุดท้ายเพื่อต้องการหาทางรอดนางน้อยเธอจึงออกแรงสลัดร่างหลุดได้ จากวงแขนของมัน ทันทีที่ร่างหลุดเป็นอิสระได้นางน้อย เธอก็ได้ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือขึ้นอย่างสุดเสียงไอ้คนร้ายใจเหี้ยมเมื่อเห็นการไม่เข้าท่า ก็หาทางหยุดเสียงร้องของนางน้อย มันกระโดดเข้าประชิดร่างของนางน้อยอีกครั้ง อาวุธในมือของมัน กระหน่ำไปที่ร่างของนางน้อยอย่างไม่ยั้ง นางน้อยก็พยายามใช้มือปัดป้องอย่างพลวันแต่มือเปล่ามีหรือมันจะสู้อาวุธปลายแหลมอย่างนั้นได้ เมื่อทั่วร่างของนางน้อยมีแต่ร่องรอยของบาดแผลของเหลวสีแดงพุ่งกระฉูดจนแดงฉาน หลังเสร็จสมไอ้คนร้ายเหี้ยมก็ผละจากร่างของนางน้อยพร้อมด้วยสายสร้อยคอทองคำหนักเพียงหนึ่งสลึงที่มันกระชากขาดติดมือไปด้วย เหมือนเป็นการจงใจหรือเป็นเพียงการอำพราง ปล่อยให้ร่างของนางน้อยยืนงนเงียนพิงพนักปูนได้สักครู่ก่อนจะล้มลง เสียงร้องขอความช่วยเหลือจากนางน้อยครั้งสุดท้ายได้ปลุกให้ชาวบ้านในละแวกนั้น เปิดไฟออกมาดูพร้อมกับคนในร้านอาหารไพลินที่อยู่ไม่ห่างไกลจากจุดที่เกิดเหตุมากนัก จึงรีบวิ่งออกมากันอย่างมากมาย โดยเฉพาะนายบุญส่งผู้เป็นสามี วิ่งมาถึงก่อนใครเพื่อน น้อยน้อย น้อยเป็นยังไงบ้างนายบุญส่งเขย่าตัวร้องเรียกชื่อเมียรัก เฮ้ยรีบเอาไปส่งโรงพยาบาลเปาโลก่อนเร็วเข้าอย่าช้า เสียงร้องเตือนสติของนายปรีชาเจ้าของร้านร้องเตือนนายบุญส่งจากนั้นร่างอันเปียกชุ่มไปด้วยของเหลวสีแดงของนางน้อย ก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลทันที แต่ชีวิตอันน่าสงสารของนางน้อย ก็สายเกินแก้เสียแล้ว เพราะนางน้อยเธอได้ขาดใจตายเมื่อมาถึงโรงพยาบาลได้เพียงครู่เดียว ความได้ถูกแจ้งไปถึงพันตำรวจตรีประทีปทองสะอาดสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อได้ทราบและรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วย พันตำรวจโทสุภาพมงคลโปริยนนท์สารวัตรใหญ่พันตำรวจตรีสุรศักดิ์เย็นส่วง สารวัตรปราบปรามและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกหลายนาย และเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิป่อเต็กตึงก็พบแต่เพียงรอยเลือดกองอยู่ในซอยกองใหญ่ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและขาดใจตายเสียแล้ว จึงได้รีบเดินทางไปสอบสวนปรากฏว่านางสมภารหรือน้อยถูกคนร้ายใช้อาวุธปลายแหลมสังหารจนถึงแก่ความตายและที่แผลบริเวณลำคอนี้เองที่ทำให้นางน้อยขาดใจตายส่วนที่บริเวณลำตัวมีแผลนับได้ถึง10 กว่าแผลด้วยกัน มีบาดแผลฉกรรจ์อีก2 แห่งคือที่เหนือราวนมซ้ายและที่เอว ในการสอบสวนต่อมาทราบว่าก่อนเกิดเหตุนางน้อยได้ออกไปซื้อข้าวและก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดโต้รุ่งสะพานควายเมื่อถึงที่เกิดเหตุมีคนร้ายแอบซุ่มอยู่ในมุมมืด กระโดดล็อกคอใช้อาวุธปลายแหลมกระซวกไปที่ร่างของนางน้อย จากนั้นจึงเกิดการต่อสู้กันขึ้นนางน้อยเธอจึงถูกคนร้ายกระหน่ำแทงอย่างไม่นับจากนั้น ก่อนคนร้ายจะหลบหนียังได้กระตุกสร้อยคอทองคำหนัก1 สลึงติดมือไปด้วยส่วนเงินเดือนที่นางน้อยเพิ่งจะได้รับมา จำนวน 2,500 บาทที่ใส่อยู่ในกระเป๋ากางเกง คนร้ายไม่รู้จึงไม่ได้เอาไปด้วย สำหรับสาเหตุที่นางน้อยถูกฆ่าตายอย่างเหี้ยมเกรียมในครั้งนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าประเด็นแรกนางน้อย อาจจะถูกคนร้ายสังหารเพื่อต้องการประสงค์ต่อทรัพย์สิน ซึ่งคนร้ายอาจจะเป็นคนในละแวกนี้นั้น จ้องหาโอกาสมานานแล้วเพราะทุกคืนจะเห็นนางน้อยออกไปซื้อของกินกับเพื่อนเป็นประจำแต่ในคืนเกิดเหตุนางน้อยไปซื้อของคนเดียวคนร้ายจึงติดตามไปเพื่อชิงทรัพย์สินแต่นางน้อยขัดขืนจึงถูกแทงตายดังกล่าว ส่วนประเด็นที่สองนั้นก่อนที่นางน้อยจะมาทำงานอยู่ที่ห้องอาหารไพลินนั้น นางน้อยมีสามีเป็นช่างก่อสร้าง อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดและมีลูกด้วยกัน3 คนต่อมาสามีของนางน้อยได้ไปมีเมียน้อย และนางน้อยจับได้ จึงได้ไปต่อว่าต่อขานสามีและเมียน้อยถึงขนาดเคยขู่อาฆาตกันถึงขั้นเจ้าชีวิตต่อมานางน้อยซึ่งปกติเป็นคนอารมณ์ร้อนไม่ค่อยจะยอมใครง่ายๆพกมีดไปต่อว่าสามีที่บ้านเมียน้อย จึงเกิดการทะเลาะกันขึ้นอย่างรุนแรง ด้วยความโกรธนางน้อย จึงได้ใช้อาวุธดังกล่าวแทงสามีจนได้รับบาดเจ็บสาหัส และหวิดเสียชีวิตซึ่งเรื่องนี้สร้างความโกรธแค้นแก่เมียน้อยสามีไปอย่างมากถึงขนาดขู่อาฆาตเจ้าชีวิตของนางน้อยดังนั้นนางน้อยจึงต้องหนีออกจากบ้าน หลบมาทำงานอยู่ในกรุงเทพ จนกระทั่งถูกคนร้ายดักสังหารตายดังกล่าว สำหรับเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่า จะพยายามติดตามสืบสาวราวเรื่องคลี่คลายคดีนี้ให้ได้โดยเร็วเพราะขณะที่ก่อนเกิดเหตุร้าย ก็ได้ทราบว่าสามีเก่าของนางน้อยและเมียน้อย ได้อพยพมาอยู่ในกรุงเทพแล้วด้วย จึงอาจจะเป็นไปได้ว่าสามีเก่าที่ถูกนางน้อยแทงเกือบตายและเมียน้อย อาจจ้องหาโอกาสมาชำระความแค้นเดิมได้ ซึ่งเรื่องนี้เจ้าหน้าที่จะได้สืบสาวราวเรื่องกันต่อไป หลังจากที่นางน้อยได้ถูกสังหารเสียชีวิตไปแล้วนั้นบรรดาเพื่อนร่วมห้องและเพื่อนข้างห้องของนางน้อย ต่างรู้สึกหวาดผวาไปตามๆกันเพราะปรากฏว่าทุกคืนในยามดึกที่ห้องของนางน้อยจะมีเสียงผิดปกติคล้ายคนเดินและมีเสียงลักษณะคล้ายกำลังเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋ากลับบ้านหลายคนที่กล้าเดินไปเปิดประตูดูแต่ก็ไม่พบเห็นอะไรจึงคิดว่าวิญญาณของนางน้อยคงจะมาเยือนแน่ๆ ครับนี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ